สวัสดีครับวันนี้เราก็เอาการ์ดจอเสียมาลงเช่นเคยนะครับผมการ์ดจอของตัวนี้ก็เป็นของ ZOTAC นะครับเป็นการ์ดจอของตัว GTX 1080 Ti นะครับอาการของเขาก็คือเปิดไม่ติดนะครับโอเคนะครับเปิดไม่ติดแบบไหนเราก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันคร่าวๆให้ดูแล้วค่อยมาสรุปนะครับว่าตัวไหนเสียเหมือนเดิมนะครับ โอเคก็ตัวนี้เราได้รื้อมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพราะว่าจะได้ไม่คลิปเราจะได้ไม่ต้องยาวยืดเยื้อจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราช่วงหลังๆเราจะทำคลิปประมาณคอนเทนต์ที่ประมาณว่าสรุปเนื้อหาเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องช่วงตอนทำเราไม่ต้องถ่ายทำนะครับเพราะว่า ขั้นตอนการทำมันก็คล้ายๆของเดิมเหมือนทุกการ์ดนะครับ เราก็จะมาสรุปการ์ดจอของแต่ละเมนบอร์ดไปเลยแล้วกันนะครับว่าตัวไหนใช้งานแบบไหนตัวไหนเสียแบบไหนนะครับระบุเจาะจงไปเลยครับก็ถ้าเป็นการ์ดจอตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครมีการ์ดจอแบบนี้เสียแบบนี้ก็คอยไปดูแบบนี้แล้วกันนะครับ โอเคการ์ดจอตัวนี้เดี๋ยวเราจะเช็คให้คร่าวๆดูนะครับดูจากมิเตอร์นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเทียบมิเตอร์เทียบ ground วงจรเหมือนเดิมนะครับ เช็คหลักๆเลยนะครับวันนี้ผมได้เช็คคร่าวๆมาแล้วก่อนจะทำคลิปนะครับแต่ยังไม่ได้ซ่อมนะครับโอเคนะครับก็เห็นนะครับเราเทียบมิเตอร์ก่อนวัดเทียบกาวก่อนนะแล้วเราก็จิ้มโครงกับโครงนะครับเพื่อว่าเทียบกาว อันนี้คือช็อตนะครับผม แล้วเราก็เหมือนเดิมนะครับช็อตพวกเราก็มาเช็คพวก12โวลต์ด้านล่างกับชุด 3.3 โวลต์ของชุด GPU นะครับ ชุด 12 โวลต์ด้านล่างก็ไม่ช็อตนะครับชุด GPU ขาที่ 4 ก็ไม่ช็อตนะครับขั้นตอนต่อไปในการเช็คเราก็ต้องเช็คหม้อแปลงต่างๆนะครับว่าหม้อแปลงมันช็อตหรือเปล่านะครับช่วงที่ใกล้เคียงกัน โอ้ยหม้อแปลงนี่ช็อตเลยนี่ครับเห็นไหมครับช็อตเลย โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับอันนี้คือช็อตเลยนะครับเนี่ย โอ้หนักนะครับเนี่ยหนักหนักอยู่ครับเห็นไหมครับช็อตอยู่ โอ้นี่ก็ช็อตนะครับเอ้ยนี่ไม่ช็อตนะครับนี่ไม่ช็อตนี่ชุดแรม ชุดแรมไม่ช็อตนะครับชุดแรมไม่ช็อต แต่ที่หนักเลยคือมีหม้อแปลงนี้ช็อตนะครับสวยแล้วนะครับหม้อแปลงนี้ช็อต โอเคนะครับเราก็พอนั้นเราก็มาถ้าเกิดหม้อแปลงนี้ช็อตนะครับแสดงว่าต้องมี12ด้านใดด้านหนึ่งที่มันช็อตนะครับเรามาเช็ค12โวลต์ด้านบน นี่ไม่ช็อตนะครับ ของหม้อแปลง12โวลต์ด้านนี้คือช็อตนะครับ นี่ก็ช็อตนะครับ โอเคนะครับถ้าเกิดว่ามันช็อตแบบนี้เราลองมาเช็คเฟดชุด GPU นะครับว่าชุด GPU มันช็อตหรือเปล่านะครับก็คร่อมไปที่ตัว C เหมือนตัวที่เฟดเหมือนเดิมนะครับ โอ้ช็อตนะครับสุ่มเช็คเลยแล้วกัน ช็อตหมดเลยนะครับ นี่ก็ช็อตก็คือโดยรวมแล้ว ทั้ง work เนี่ยครับคือช็อตหมดเลยนะครับเราก็ต้องมาหาสาเหตุนะครับว่าเป็นเพราะอะไรทำไมมันถึงช็อตหมดขนาดนี้นะครับหรือว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับมันมีช็อตอยู่2ที่นะครับคือตัวนี้ ชุดพวกเฟดนี้ก็ช็อตนะครับแล้วก็มีชุดแถวหม้อแปลงนี้อันนี้ผมหนักใจเรื่องหม้อแปลงนี้มากกว่านะครับ ไอ้เรื่องเฟดนี้ไม่ค่อยหนักใจนะครับแต่ถ้าหม้อแปลงช็อตนี่ค่อนข้างหนักใจอยู่นะครับเพราะว่า กลัวมันเข้าไปในตัวชิปนะครับถ้าเกิดว่าพวกหม้อแปลงช็อตเนี่ยมันค่อนข้าง น่ากลัวนะครับน่ากลัวว่าจะทำไม่ได้นะครับ เนี่ยครับถ้าหม้อแปลงนี้ไม่ช็อตที่ผมไม่กังวลนะครับแต่พอดีหม้อแปลงตัวนี้ช็อตปุ๊บเลยกังวลเลยนะครับว่า มันมีสาเหตุอะไรนะครับที่ทำให้หม้อแปลงนี้ช็อตได้นะครับเราก็ต้องมาหา สาเหตุกัน โอเคเดี๋ยวเราก็จะต้องลองหาว่ามันช็อตแบบตรงไหนบ้างนะครับซึ่งตรงนี้หนึ่งจุดนะครับตรงนี้ก็จะมีรอยช็อตที่ไหม้อยู่นะครับ อันนี้ไหม้จนแบบขั้วละลายนะคือมันร้อนนั่นเองพอมาดูจากด้านบนนะครับเห็นไหมครับ มีรอยไหม้นะครับแต่มันเป็นชุด16โวลต์นะครับก็คือเป็นชุด12โวลต์ด้านนี้เองถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ตัวที่ช็อตได้นะครับตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับประเด็นคือเราต้องหาตัวที่ช็อตให้เจอก่อนนะครับแล้วว่าค่อยมาดูกันนะครับเราก็จะมาเช็คกันอีก2จุดนะครับว่ามันมีจุดไหนเสียบ้างนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องเคลียร์พวกนี้ออกไปก่อนนะครับเคลียร์ให้วงจร12โวลต์หายช็อตก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เนี่ยครับ เราต้องเคลียร์ชุดนี้ก่อนนะครับต้องเคลียร์ชุดนี้ก่อนให้ได้ก่อนนะครับชุดนี้ยังไม่ได้นะครับเราต้องทำชุดนี้ให้ได้ก่อน ซึ่งตอนนี้ยังช็อตอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปลองหากันนะครับว่ามันมีอะไรที่ทำให้มันช็อตแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปเนื้อหากันอีกทีหนึ่งว่าเราได้ซ่อมตัวไหนไปบ้างแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เจอตัวผู้ต้องสงสัยที่คิดว่า 12 โวลต์จะช็อตแล้วนะครับก็คือตัวชุดนี้นะครับซึ่งดูจากตัว C filter แล้วนะครับน่าจะมีลักษณะช็อตนะครับหลังจากที่เราวัดแล้วมันช็อตนะครับก็คือตัวนี้ เห็นไหมครับตอนนี้เลยมันจะมีสีเป็นดำๆหน่อยนะครับซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับว่ามันอาจจะทำให้บอร์ดนี้ช็อตนะครับเราต้องเคลียร์ลาย 12 โวลต์นี้ก่อนนะครับว่ามันจะหายช็อตหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเราเคลียร์มันออกไปแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวเราต้องมาดูพวกนี้นะครับที่มันเป็นคราบเหมือนเขาเรียกว่ามันบัดกรี เขาเรียกว่ามันร้อนจนละลายไปนะครับเดี๋ยวเราต้องเคลียร์เป็นจุดๆไปนะครับว่าเราต้องอันดับแรกเบื้องต้นเนี่ยเราต้องทำ12 โวลต์ให้มันหายช็อตไปก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาผู้ต้องสงสัยตัวนี้ออกไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งว่าพอเราเอาผู้ต้องสงสัยตัวนี้ออกไปแล้วเนี่ย มันจะหายช็อตหรือเปล่านะครับอันนี้เราก็ ต้องมาลุ้นกันอีกครั้งนึงนะครับว่ามันจะได้ไหมแล้วเราก็ค่อยมาวัดดูนะครับเราต้องเคลียร์เป็นชุดๆไปนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันหายช็อตแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปทำชุดที่เหลือต่อนะครับว่า ผมหนักใจตรงหม้อแปลงที่เดียวนะครับ ตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็น C 16 โวลต์นะครับ เราบัตรจีหรือเปลี่ยน C ให้มันก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราต้องเคลียร์เป็นชุดๆไปนะครับ ให้มันหายเป็นชุดๆไปก่อน ไอ้ที่หนักใจเลยก็คือตัวที่เป็นเนี่ยครับหม้อแปลงช็อตเนี่ยนะครับ โอเค เราออกไปหนึ่งเซตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองวัดคร่าวๆดูนะครับ ว่ามันหายช็อตหรือเปล่า แล้วเราค่อยมาทำเป็นชุดๆไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เราหาช็อตกันแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาแก้กันอีกที โอเค เรามาลองวัดดูนะครับ ว่าหม้อแปลงหายช็อตหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่หายช็อตเนี่ยเราก็ต้องทำ ต่อไปต่อนะครับ เราก็ต้องมาหาต่อว่าตัวไหน ก็ยังช็อตอยู่นะครับ เห็นไหมครับยังช็อตอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปตอนที่มันหาเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ผมตอนนี้ก็ พักไว้ก่อน เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาเจอชุดที่2ต่อนะครับ ก็คือเราเอา C 16 โวลต์ออกมานะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่ามันดูจากทรงแล้วนะครับ มันจะมีลายปริ้นที่มันช็อตอยู่นะครับ คือตัวนี้ ถ้าดูจากเนื้องานเนี่ยผมว่ามันช็อตแน่เลยนะคือช็อตแน่ๆแหละครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันไหม้ขนาดนี้นะครับ โอเค ถอยหลังนิดนึง เห็นไหมครับ มันไหม้เป็นรูขนาดนี้นะครับ แล้วลายปริ้นมันถึงกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาเคลียร์ลายปริ้นและตัดลายวงจรดูนะครับ ว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ ถ้าไอตัวนี้นะครับถึงขาดไปตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามีสีพวกนี้อีกเยอะแยะเลย ก็เห็นไหมครับ มันไหม้ขนาดนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องมาเคลียร์วงจรนะครับ ว่า ไอ้ลายชุดนี้แหละครับ ผมว่าน่าจะเป็นลายปัญหาอะไรที่ทำให้ตัวพวก 12 โวลต์เราช็อตนะครับ เราต้องมาเคลียร์นี้ออกให้หมดนะครับ แล้วค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์เสร็จเราค่อยมาสรุปต่อแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราจะเก็บเนื้องานหน่อยนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยครับ มันกล้อง มันช็อตเป็นช็อต layer เลยนะครับ มันช็อต layer เลย อาการชักน่าจะค่อนข้างหนักหนักนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ชุดนี้เสร็จก่อนนะครับ ชุดหม้อแปลงค่อยว่ากันนะครับ เราต้องเคลียร์ 12 โวลต์ให้หายช็อตก่อนละกันนะครับ โอเค เราก็ต้องลองเคลียร์ดูก่อนนะครับว่า เพราะว่าตอนนี้ลายปริ้นมันช็อตถึงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแรงดันไฟ 10 โวลต์มา recheck นะครับว่าที่เราขูดลายปริ้นไปเนี่ยมันได้หรือเปล่านะครับถ้ามันยังติดไฟอยู่คือยังไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับมันเหมือนเชื่อมเลยครับ ถ้าอย่างนี้คือยังไม่ได้นะครับต้องขูดลายปริ้นไปเรื่อยๆนะครับแสดงว่าในชุดวงจรเนี่ยมันยังช็อตอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ต้องเคลียร์ต่อไปแล้วกันนะอันนี้ขูด2ด้านแล้วนะครับยังไม่ได้เลยนะครับมันยังช็อต layer อยู่เลยนะครับโอเคเราต้องเคลียร์ลายปริ้นพวกนี้ออกไปให้หมดนะครับ คือประมาณว่าถ้าเคลียร์แล้วเนี่ยเราจะไม่รู้เลยครับบอร์ดตัวนี้จะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ คือมันมีชั้น layer เท่าที่นับนี่น่าจะ 5-6 layer เลยนะครับในชั้นเมนบอร์ดมันเนี่ยครับผมโอเคสำหรับเบื้องต้นเราต้องเคลียร์ชั้นล่างก่อนแล้วกันนะครับโอเคถ่ายต่อ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เคลียร์ได้ตัว1หม้อแปลงนะครับตอนแรก2หม้อแปลงนี้มันช็อตใช่ไหมครับหม้อแปลงนี้ ตอนนี้หม้อแปลงนี้ไม่ช็อตแล้วนะครับเหลือแค่หม้อแปลงนี้หม้อแปลงเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ที่มันช็อตนะครับตรงนี้ที่มันช็อตที่เราวัดว่าแปลงช็อตนะครับ เห็นไหมครับมันมีค่าโอห์มและมันไม่ช็อตแล้วขึ้นมา26โอห์มมาจาก0โอห์ม ก็เหลือแค่หม้อแปลงนี้หม้อแปลงเดียวนะครับที่เราต้องเคลียร์ให้ได้นะครับซึ่งมันก็ยังช็อตในวงนี้อยู่เลยนะครับที่เราเช็คอยู่แต่ตอนนี้ก็ หายไป2หม้อแปลงนะครับที่หายช็อตไปแล้วนะครับผม เหลือหม้อแปลงนี้หม้อแปลงเดียวเลยที่เราต้องเคลียร์ให้ได้นะครับเราเคลียร์หม้อแปลงนี้ได้ก็เดี๋ยวก็มาลองต่อกันนะครับแต่พอหายช็อตนะครับเราต้องมาดูนะครับว่า ในชั้น layer ของเราเนี่ยมันไปกระทบกับลายวงจรหรือเปล่านะครับจนกว่าเราจะเคลียร์ได้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับตอนนี้ต้องเคลียร์1หม้อแปลงนี้ให้จบก่อนเพราะว่าได้แค่หม้อแปลงเดียวนะครับ โอเคเหลืออีก1หม้อแปลงนะครับ ความจริงถ้าฟิวมันขาดนะครับมันก็ไม่ลึกขนาดนี้นะประเด็นคือเนี่ยครับ R ฟิวมันไม่ขาดนะครับ ปกติถ้าไหม้ขนาดนี้ R ฟิวต้องขาดนะครับมันคืออาจจะช็อตไม่หนักเนาะมันเป็นการไหม้ ชั้น layer นะครับฟิวเลยไม่ขาดนะครับเท่าที่ดูเนี่ย FET พวกนี้ไม่ช็อตนะครับมันเลยฟิวมันเลยไม่ขาดนะครับสาเหตุหลักๆเลยคือถ้าฟิวมันขาดซะมันก็ไม่ต้องเยอะขนาดนี้นะครับโอเคเรามาหากันต่อ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เคลียร์ลายวงจร 12 โวลต์ช็อตหมดแล้วครับแต่ดูสภาพที่เราเคลียร์ดิครับโอ้โห คว้านเป็นรูเลยนะครับนี่ กล้องโฟกัสเห็นไหมครับเป็นรูทะลุฟากเลยนะครับ <laughs> มันจำเป็นต้องเคลียร์นะครับถ้าเราไม่เคลียร์ในบอร์ดนี้ก็ต้องเรียกว่ามันก็ยังไงก็ต้องเสียอยู่นะยังไงก็ต้องทิ้งนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราเคลียร์ลายวงจรช็อตหมดแล้วเดี๋ยวเราจะวัดให้ดูแต่ให้ดูสภาพก่อน ว่าเป็นรูขนาดนี้เลยโอ้สุดยอดเลยนะครับบอร์ดไหม้เป็นรู <laughs> บอร์ดมันไม่ได้ไหม้เป็นรูนะครับแต่เราเนี่ยคว้านจนเป็นรูขนาดนี้โคตรโหดเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้มันก็ตัดลายวงจรไม่ได้นะครับโอเคเราก็จะมาวัดกันให้ดูนะครับจากชุดนี้ 12 โวลต์ที่มันช็อตเป็นชุดๆนะครับที่มันช็อตก็จะมี อยู่ 2 ชุดนะครับที่เราวัดกันตั้งแต่แรกเลยนะครับก็คือช็อตชุดนี้กับช็อตชุดนี้นะครับตอนแรกเราเคลียร์ชุดนี้ได้แล้วก็เหลือชุดนี้นะครับโอเคเรามาเทียบกาววัดกันก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้กาวกับกาวนะครับมันต้องช็อตอยู่แล้วนะครับวัดตัวแรกที่มันไม่ช็อตนะครับ แบบมันไปโดดซีตัวนี้นะครับผมโอเคเห็นไหมครับไม่ช็อตนะครับตัวนี้ที่เราได้ตัวที่2ที่เราเคลียร์ได้นะครับ หายช็อตนะครับตัวที่3เลยนะครับก็จะเคลียร์ได้เล่นเอาหืดขึ้นคอนะครับ เห็นไหมครับ หายช็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือต่อไปก็คือ เราก็มาวัดหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงนี้มันอยู่ในร่วมกันด้วยนะครับพอเราเคลียร์ชุดหลักได้นะครับชุดนี้มันเลยหายช็อตไปเองนะครับ ครับมีค่าโอห์มนะครับ25โอห์มก็คือโดยรวมแล้วนะครับบอร์ดนี้ก็ ไม่มีช็อตแล้วนะครับไม่มีช็อตแล้ว ไม่มีช็อตแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขอป้อนแรงดัน 12 โวลต์เพื่อเช็คกันอีกครั้งนะครับถ้ามันผ่านก็จะเดี๋ยวเราก็จะไป test จริงนะครับผม test เข้ากับ riser นะครับว่ามันจะรอดหรือมันจะไหม้หรือเปล่าครับตอนนี้เดี๋ยวเราขอป้อน 12 โวลต์ก่อนนะครับถ้าควันมันลุกก็แสดงว่ามันช็อตนะครับมันยังช็อตอยู่ถ้าควันไม่ลุกก็คือหายนะครับโอเคแต่เท่าที่เราวัดจากลายเนี่ยมันหายแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราขอจิ้มเลยแล้วกันนะครับ โอเคไม่มีควันออกนะครับตัวที่2โอเคควันไม่ออกนะครับก็คือหายนะครับหายโอเคต่อไปก็มันอยู่ในขั้นตอนการที่เราจะ test เข้ากับ riser แล้วนะครับ เราจะ test เข้ากับ riser แล้ว อันนี้แหละขั้นตอนที่โคตรน่ากลัวนะครับเพราะว่าตัว riser นะครับมัน เวลามันช็อตมันจะไหม้ตุ๊บเลยนะครับมันไม่เหมือนตัว regulate ที่มันปรับแรงดันได้นะครับคือเวลามันช็อตมันจะลดแรงดันจาก12โวลต์ ให้ drop ลงเลยไปครึ่งทางนะครับผม แต่ถ้าเป็นพวก riser จาก power supply นะครับมันไม่ drop สัญญาณนะครับเขาเรียกว่า มันซัดเต็มเหนียวเลยนะครับมันซัดเต็มเหนียวเลย ทำไมก็จะเห็นควันลุกเลยนะครับ โอเค เราก็ มาดูกันนะครับว่าถ้าควันมันออก ก็แสดงว่าสวยนะครับสวย <laughs> ก็คือชุดนี้เนาะเดี๋ยวเราลองดูกันไอ้เรื่องภาพไม่ต้องไปพูดถึงนะครับเอาให้มันหายช็อตก่อนนะครับอย่างอื่นอย่าไปต้องไปพูดถึงมันถ้ามันไม่หายช็อตก็บอร์ดนี้ก็จบเหแล้วครับทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้ามันหายช็อตได้นี่แจ่มเลยนะครับ โอเค หายช็อตแล้วค่อยมาลุ้นเรื่องภาพนะครับแต่ตอนนี้ มันมีลาย layer ที่เราตัดไปเป็นรูขนาดนั้นนะครับมันต้องมาดูว่ามันไปกระทบกับลายวงจรอะไรหรือเปล่านะครับโอเค เรามาลองกันนะครับ อีกอย่าง power supply มีข้อเสียนะครับเวลาลอง power supply ถ้าเกิดว่ามันยังช็อตอยู่เนี่ยมันจะไหม้ปุ๊บเลยนะครับแต่จากที่เราป้อนแรงดันไปมันไม่ช็อตแล้วนะครับแต่บางครั้งเนี่ยเราเคลียร์ไปแล้วนะครับแต่เวลาเราป้อน power supply มันก็ยังช็อตอยู่ดีนะครับอ่ะเรามาลองกัน เปิดแล้วนะครับ1 2 3โอเค เปิดติดนะครับเปิดติดพอมันเปิดติดเดี๋ยวผมขอลุ้นภาพหน่อยขอลุ้นภาพหน่อย ถ้ามันเปิดแบบนี้ก็ขอลุ้นนะครับ <laughs> ว่า มันมีภาพหรือเปล่านะ อาจจะไม่เห็นนะครับแต่ ขอเปิดอีกทีนึง ไม่วัดไฟด้วยนะครับลุ้นภาพไปเลยครับถ้าภาพมันออกก็จบนะครับถ้าภาพไม่ออกมันค่อยมาว่ากันอีกทีนึง คือไม่ออกนะครับไม่ออก <laughs> ไม่ออกสักนิดเลยนะครับ คือตัวนี้ไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวเรามาลองวัดลายวงจรกันนะครับว่า ชุดไฟที่เราตัดเนี่ยมันตัดชุดไหนไปบ้างนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาลองวัดกัน ดูซิว่ามันจะรอดปะ โอเค เราขอวัดไฟดูแล้วกันนะครับว่ามันมีชุดไหนออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับหรือว่า12โวลต์ด้านนี้มันหายไปนะครับถ้ามันหายเดี๋ยวเราจะเชื่อมลายวงจรคร่อมไปเลยแล้วกันนะครับ ค่อนข้างจะโหดนิดหนึ่งโอเค เราก็วัดไฟรอบๆก่อนแล้วกันนะครับว่าออกไหม โอ้ไฟรอบๆก็ไม่ออกนะครับ ชุดนี้ออกนะครับ5โวลต์ที่มันช็อตอยู่ออกนะครับ5โวลต์ออก1โวลต์ออกนะครับแต่ชุดนี้นะครับเป็นชุดแรมไม่ออกนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอวัดที่ตัวเฟสตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่ามันมีไฟข้ามมาหรือเปล่า มันมีไฟข้ามมานะครับ12โวลต์ โอเคนะครับก็มีไฟข้ามมา มีไฟข้ามมานะครับ12โวลต์ โอ้ ถ้ามันจะมีปัญหาผมว่าตัวที่เราตัดลายพินอาจจะตัดลายวงจรไปด้วยนะครับตอนที่เราเคลียร์วงจร แต่ได้แค่หายช็อตนะครับแค่หายช็อต จริงถ้าฟิวขาดสักก็จบแล้วเนาะ โอเคนะครับก็ พวกชุด GPU เนี่ยเขาไม่มีไฟออกมาเลยนะครับเพราะตัวนี้เป็นตัว IC คุมไฟอยู่แล้วนะครับ5โวลต์นี่ก็ออกนะครับ หม้อแปลงนี้ออกไหม อ๋อหม้อแปลงตรงนี้ไม่ออกด้วยนะครับ ตรงนี้มันไม่ออกด้วยอ่ะ ชุดนี้ไม่ออกนะครับ ชุดนี้ชุดเละชุดอื่นๆเลยไม่ทำนะครับ ผมว่าเราน่าจะมีการไปตัดลายวงจรแล้วนะอาจจะมีส่วนเยอะนะที่อาจจะทำให้ดับได้นะครับ ซึ่งตอนนี้หายช็อตไอตัวที่ช็อตก็มีไฟ แต่ก็คือ ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ดูจากทรงแล้วก็น่าจะรอดยากนะครับเนี่ย น่าจะรอดค่อนข้างยากนะครับ น่าจะยากเลย ขอ วัดด้านหลังดูด้านหลังนะครับ ปกติถ้ามัน โอเค เดี๋ยวเราขอเช็คก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่งว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ บอร์ดตัวนี้ก็น่าจะยังไม่จบนะครับ เพราะว่า มันมีชุดไฟของชุด GPU นะครับ แล้วก็ชุดแรมนะครับ แล้วก็ ชุดนี้นะครับ ไฟมันไม่ออกนะครับ มันก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่ามันที่มันไม่ออกเนี่ยมันมีลาย layer นะครับลาย layer ที่เราตัดไปเนี่ยครับ มันอาจจะตรงไปเข้ากับลายสัญญาณพันพวกนี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่ตัดยังไงมันก็พังอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันช็อตขนาดนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็หายช็อตหมดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องขอเช็คละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันมีอะไรที่ทำให้ไฟไม่ออกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะทำจนเสร็จเลยเนี่ยหรือว่าได้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะไม่จบนะครับ เพราะคลิปมันก็ <laughs> แค่นี้ก็น่าจะยาวแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวตัวนี้เราก็จะเบรกคลิปไว้เลยกันนะครับ เบรกคลิปไว้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสมมุติว่าเราทำได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อนะครับ เราจะมาบอกนะครับว่า เราแก้ตรงไหนนะครับ แก้ได้หรือแก้ไม่ได้นะครับ ถ้าแก้ได้เราก็จะมาทำคลิปต่อนะครับ ถ้าแก้ไม่ได้เราอาจจะส่งบอร์ดตัวนี้คืนลูกค้าไปแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราขอเช็คลาย layer อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเขาเรียกว่ามันหนักหนาสาหัสขนาดไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยก็คือตอนนี้ไฟก็เข้าบอร์ดหมดแล้วครับ คือเข้าวงจรหมดแล้ว ไฟออกเกือบทุกชุดนะครับ ก็คือชุดนี้กล้องซูมอีกแล้วแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ปรับโฟกัส ตัวนี้ก็ออกแล้วนะครับ ไฟ 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 1.8 โวลต์ เมื่อกี้นี้เราวัดก็ประมาณ 1 โวลต์นะครับ ชุดนี้ก็ออกนะครับ ประมาณ 3.3 โวลต์นะครับผม ก็คือแต่มันก็จะมีชุดที่ไม่ออกเลยก็ชุดโซนที่มันช็อตเลยนะครับ ก็คือโซนนี้กับโซนนี้นะครับ ที่มันมีปัญหาอยู่นะครับ ซึ่งโซนนี้ก็จะมาเข้าที่โซนนี้นะครับ ก็คือชุดที่ช็อตนะครับ 12 โวลต์ช็อตนะครับ มาเข้าตรงแถวตรงเฟสนี้หม้อแปลงนี้นะครับ คือเราต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้นะครับ ถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ได้เราก็อาจจะทำได้นะครับ แต่เราเดี๋ยวขอเช็คละเอียดอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ว่าเราไม่มั่นใจว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราคว้าน layer ไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า มันช็อตเยอะมากๆนะครับ มันจำเป็นต้องควานนะครับ ถึงไม่ควานมันก็ไหม้อยู่ดีนะครับ ใช้งานไม่ได้อยู่ดีนะครับ เห็นไหมครับเราควานจะเป็นรูก็คือเราควานจนหายช็อตนะครับ แต่ก็ยังใช้งานไม่ได้ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เราทำเสร็จเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็บอกว่ายังทำไม่ได้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ